สวัสดีครับสำหรับทริปนี้ก็ เราก็ได้นอนตรงนี้มาคืนที่4คืนที่5นะฮะ แล้วก็ เต็นท์เราก็ กางอยู่กลางสวนฮะ ก็ อยู่ตรงนี้เลยทั้งวันฮะ มีเสือภูเขา1คันฮะ เพื่อปั่นออกกำลังกายฮะ ก็มีไฟ แสงสีนิดหน่อย มีเก้าอี้เพื่อหลานๆมา พี่มานั่งฮะ ก็ ยากันยุงฮะเล่น Facebook อยู่นี่เล่น ตัดคลิปด้วยอยู่นี่ฮะ นี่ก็เป็นเหล้าของพี่ชาย นี่ก็จะเป็น เต็นท์นะ อันนี้ไม่ได้ให้ดูข้างในเพราะว่าเปิดแล้วยุงมันเข้า โอเคนอนกลางคืนก็ ไม่หนาวเท่าไหร่นะแต่ก็หนาวอยู่ ตอนนี้ก็เวลาเกือบจะ3 ทุ่มแล้ว ช่อนี้โอเคเลยนะเต็นท์ตัวนี้20 ปีแล้ว ก็จะเป็นมะละกอ ก็นอนเพลินๆฮะสบาย ก็ไม่ไกลจากบ้านนะใกล้บ้านนั่นแหละก็นอนแบบ ชอบแบบนี้ โอเคนะครับสำหรับนี้ก็เป็นทริป สั้นๆนะประมาณ 2-3 นาทีฮะ ของช่องซูโม่กับปู่นพก็ ฝากกดติดตาม ให้หน่อยนะครับสวัสดีครับผม